ใครยังไม่ได้เมื่อทอง
เนี่ยตี้เราตึงจัดเลย
เฮ้ย ยัง
พี่ ที่เราขี่ขนาดนี้ชนะครั้งแรกชนะครั้งแรกครั้งแรกชนะเลยเกิน
เมื่อกี้มันเวลน้อยนะผมว่าเมื่อกี้มันเวลน้อยนะ
รออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมว่าเมื่อกี้มัน
เอ้ยเมื่อกี้นึกว่าฝูงซอมบี้
สงสัยมันมันคิดว่าทหารทหารทหารราบต้นเกมมันโหดเกินมั้ง เอาทหารช่างกูรักไอ้เหี้ย
เออชักรักสี่ห้ากอก
คือออกเอ็มจีสตาร์ทเปิดเลย แม่งเอาไป
เอ้ยแม่งไม่เล่น เอ็ม จี สักกระบอกเลยอะ อะไรของมันวะ
แต่เขาคิดว่าทหารทหารทหารเจ้าพี่ทหารมันคือสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าไม่ตาย
เอ็มจีไม่เคยเห็นสักกระบอก แม่งสู้ทหารช่างพี่ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยมีแค่สองตัว
แต่มันวิ่งวิ่งวิ่งไล่ยิงอยู่นะ
โดนลุมสี่
ปืนปืนปืนอัปเกรดของทหารกูรักอ่ะผมว่าระยะระยะตอนวิ่งยิงมันไม่ให้แรงเท่าไหร่แต่ตอนตอนยืนยิงเนี่ย แม่งโคตรแรงเลยยิงบวกสู้เราอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ตอนวิ่ง เออมันถึกว่าทหารกูรัก
ใช่มันเป็นปืนกลหนักนะ
อืม
โอ้แต่
มันปืนกลหนักต้องยืนยิง
แต่
คือถ้าเล่นกูรักอย่าเอาวิ่งไล่ยิงไม่ค่อยตายต้องมายืนยิงอ่ะยืนดักเลย โอ้โหแต่ดูแลเหตุผลที่พี่ตันแพ้แม่งไปเรามีเยเกอร์มาสองคน เรามีเย อะไรมันมีคนเยอะ เยเกอร์กับปืนไปร้อนแรงเหมือนพ่อมึงตาย พ่อ
ที่เยเกอร์มันล่องหนถาวรเลยนี่หว่า ถ้ามันไม่ได้ยิงกับใคร
ไอ้ที่โคตรโกง
อย่างเงี้ย
อืม
ทำไมสเกลอเมกาดูโง่จัง สเกลเยอรมันดูเท่จังวะ
ก็ไม่ เขาของอเมริกาตัดขาได้ ถ้าเอาวัดวัดคิวคิวอะคิวต่อคิวถ้าถ้าของอเมริกามันได้เปิดก่อนผมว่าเยเกอร์ตายมันก็โดนตัดขา
กินด้วย
เข้าใจ
เมื่อก่อนน่ะโซเวียตโกงไอ้ไอ้ล่องหนมันอะ ขนาดนั่งยึดมันนั่งต่อหน้านั่งยึดยึดจุดอะป้อมยังไม่ยิงอะ แต่เดี๋ยวนี้แม่ง nerf ไง
เฮ้ยแอสตาแอสตาเวนิพลัม นี่มันฐานในองค์จักรพรรดินี่หว่า
อืม
ไอ้พวกไอ้พวกโซไอ้พวกอาเซียต้องเบียวสี่หมื่นเคอะ แอสตาเวนิพลัม
เสียดายเมื่อกี้อะ
ฐานจักรวรรดิเลยพี่
ไม่ได้อ่านคลิป อ่านไปแล้วล่ะแต่คือไปกด stop ไว้อะสองนาที
มาอะไรคิด
แม่งเอ้ยดิสมันหลุดไง
Now we have a Volkswagen.
นี่ อะไรมีชนะแน่นอน
Now we have an M G forty-two.
ดิสมันหลุดไงโคตรซวยเลย
ไอ้เชียพี่แฟงหลุด ผมอยู่กับพี่หมีป่ะ
เห็นไหม
พี่หมีพี่หมีจะเอารถไปไหนพี่
ไปกระสุนน่ะ
ใครอยู่บนอะผมอยู่บนนะ
หรือว่าจะไปหรือจะไปจุดเนี้ย มีสองจุดให้เลือกอะระหว่างจุดนี้ กับเออจุดนี้ เนี่ย
พี่ไปเอผมไปกระสุนให้ผมไปกระสุนให้
กระสุนนะนี่ไปนี่นะ
เดี๋ยวผมไปกระสุนให้
จะได้วางป้อมดักฆ่าแม่งไปเลย
พี่พี่ไปเอ ใช่ใช่
เอาจุดแม่ง ดักจุด
พี่เอา เอ็ม จี ไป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 กระสุนเลย
The Jaeger Command has arrived at the battlefield.
โอเคโอเค
ผมผมอยู่กับพี่หมีไม่ได้อยู่พี่แฟงพี่แฟงอยู่
เอ็มจีไปกระสุนแล้ว
เกมหลุดเกมหลุด
เออพี่แฟงรีบรีบมารีบมาช่วยพี่ชิดเลย
อ่า บอสเกมไหมเนี่ย
ไม่มีก้อนเกมไหมมันไม่มีไม่มีเกมหมายเฮียนี่
มันควรจะมีโพสต์นะเกม
Start on the upgrade.
โหทหารมันเดินช้าจังวะ สภาพแม่งเดินแบบ
ไอพี่ต่อให้มันก่อน
เดินทหารทหารทหารเดินแคทวอล์กพี่ทหารเราเดินแคทวอล์ก
เดินช้าจริงนะ เนี่ย ทหารนี่เดินมาทีหลังมัน
พี่พี่เอาพี่หมีพี่หมีเอาเอาเอารถจี๊ปไปยึดจุดตรงหน้าก่อนพี่เดี๋ยวผมยึดเอให้รถจี๊ปผมมาเอแล้วเที่ยวบีเอให้
ทหารมันมึนอ่ะมันโง่อ่ะพูดตรงๆเลยนะ ดูดิ สั่งให้เดินเลยนะตอนแรกอ่ะไม่ไม่เดินนี่ฮะ
มันปิงวะพี่
มันมีอะไรบ้างพี่
ปิงเหรอ
ยิงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมขอ
เซิร์ฟกากพี่เซิร์ฟกาก
พี่เอาเอ็มจีพี่ถอยเอ็มจีพี่ถอยเอ็มจีผมมาเข้าแฟนอยู่
You're losing a stronghold.
แต่ในเรื่องทหารมันโง่เรื่องจริงนะ
You're losing a stronghold. You're losing a stronghold.
มีถอยทหารแล้วนะ
พี่พี่เอาพี่พี่เอา
เนี่ยเรายึดน้ำมันไม่ได้สองจุดเลย ทุเรศไหมต้นเกม
สวยสวยแล้วแม่
กระสุนกระสุนไม่ได้กระสุนมัน
ไอ้ตาร้องไห้แล้วพี่ตาร้องไห้แล้วตา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปแล้วไอ้หนุ่ม
โอ้ลงระเบิดไม่โดนใครเลยกูน้ำตาจะไหลแล้ว
มันมาล่ารถจี๊ปพี่หมีว่ะจะระเบิดปะวะ
We're under attack!
มันมาล่ารถฉัน
Start on the upgrade.
เอฟจีกดอยู่จีกดอยู่
นี่มันปิงเหลืองเหี้ยอะไรวะเกลียดแม่งว่ะเกมหามเหนียว
You're losing a stronghold.
เหี้ย เกมส้นติง
Start on the upgrade.
เดี๋ยวยึดจุดเองเอา เอ็ม จี วิ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้
เกมประสาทแดกหาย
You're losing a stronghold.
กวน ตีนเนี่ยดูดิปิงเหลืองปิงส้มเหี้ยอะไรเนี่ย ร้านพี่หมีหัวร้อนอ่ะ
ยึดดีแล้วดีนะยึดดีแล้ว
ก็ใช้ได้อ่ะ ใครมีกดลงกดระเบิดนะ
โอ้โหพี่หมีต้นเกม
เราอย่าพึ่งดีกว่านะ
ต้นเกมกระสุนก็ไม่ได้ ไม่น่าไหว
ไม่ได้พี่ไม่ได้
แตกหนึ่งแตกสองวะเนี่ย แตกสองวะ
ตาย
We are losing a stronghold.
เนี่ยแตกสองวะเนี่ยแตกสองวะเนี่ยแตกสองแตกสองแตกสามป่ะแตกสามป่ะไม่แตก
ไม่ไหวอะ
Our gun group has been wiped out.
ใครเอาเอฟ จี มา ผมถอย เอฟ จี ไปเติมเลือดก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่
ทหารอะไรมันวันนี้มาด้วย
We have lost a stronghold.
ไอเอ็มจีตั้งอยู่
มันหลุดไปนู่นได้ไงวะ
มันหลุดมาเยอะนะเนี่ยมันเล่นพี่หมีไปเยอะแล้ว
We are losing a stronghold. Now we have a wolf
กระสุนถ้าพี่หมีไม่เอาไปสร้างสร้างป้อมอ่ะได้แล้วระเบิดอ่ะกดระเบิดลงได้เลย
อะไรยิงแบบไม่ค่อยชัด เออพี่เล่นมอท่าไง
สวย
We are losing a stronghold.
ใครยังไม่ได้ทอง
Watching over fly!
กำลังกำลังผมเรียก
We are losing a stronghold.
คนที่ยังไม่ได้ทองไหม
พี่หมีจะแบกเหรอ เอ้ยไม่ใช่ตะป้อมจะแบกเหรอ
อืม
สมองจะแบก
We have lost a stronghold.
แม่โยมาเลย
เฮ้ยตะป้อมแบกนะ
พอตัวที่ พวกเขาไปกันเลย
ตะป้อมยังสุดเลย
อุ้ย
เขายังไม่ได้
เยเกอร์ตายแน่
ยังไม่ได้ทอง
เกิดมันแค้นเยเกอร์อ่ะดูดิ ดูดิโอ้โห
ตาเป็น ว่า
We have lost a stronghold.
มันแค้นอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ทหารมันเดิน
นี่ตายซะ
ทหารมันเดินเอ๋อจริงนะ
แกเรียกตัวโดนแก
ตอนเนี้ย
เอ้ยข้างบนแม่งเหมือนซอมบี้อ่ะแม่งมาเยอะชิบหายเลย
มันมีมัน
เอไอก็เริ่มเป็นวิ่ง
มายังหัวขึ้นไป มีเอาเอาเอา
ยี่สิบ
เอา
ยี่สิบห้ากระสุนก็ยี่สิบห้ากระสุนผมถึงพิกดอ่ะ
เหรอ ห้ากระสุนใช่ปะล่ะ
นี่พี่กด
เลยเนี่ยกดแม่งเลย
กดเลยกดเลย
We are losing a stronghold.
อนุมัติสินเชื่อกู้วงเงิน
We are losing a stronghold.
โอ้ย
เผาดูกูเผาเลยกูเผา
ทั้งกดทั้งไฟจังหวะเนี้ย
สวย อ่ะ
เจอออกมาแล้วเจอมาแล้ว หนึ่งสาม สอง หนึ่งสัตว์ขาดน้ำมันหนึ่งไฟ
We are losing a stronghold.
แจ็คสันแจ็คสันระวังระวังมีเอซีอยู่
We are losing a stronghold.
ไอ้แจ็คสันแหละ
Start on the upgrade!
เจอมาแล้วเจอมาแล้ว
ชิเกือบโดนมันยิง
ดองมันก่อน
We are losing a stronghold.
รถมันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันมันยิงรถจี้มันยิงรถจี้มันลอยอยู่มันยิงรถจี้มัน แทงแทงเรา
ทันไหมเนี่ยหก
เฮ้ยมันหลอยกลางด้วยนี่หว่า
ไปกลางด้วยไม่เป็นไรไทเกอร์ผมไปกลางอยู่ไทเกอร์กำลังไป
กำลังส่งฟอร์ทีมเยเกอร์ไป
ระวังนะมันมีปืนกลนะรถที่ไปอ่ะ
เอ้ย
King Tiger has arrived.
ถอยดีกว่า
We're under attack!
เออเยอรมันตัวใหม่ยิงโคตรเจ็บ
ใช่แต่มันแรงพี่
โอ้โหปักปักอะไรก็ไม่รู้
ตีระวังนะนะมันกดแอตเทลี่อยู่เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังเด้อ
พี่หมีได้ทองยังพี่หมีถ้ายังไม่ได้บอกผมนะเดี๋ยวแบกให้
ได้แล้ว
นี่ไงนี่ไงโหแต่ป้อมจะเกิดซะหน่อยคุมกำเนิดซะได้
Start on the upgrade. Launching overfly! Smoke!
ให้กายเราไปเสียสามจุดไปได้ยังไงวะเนี่ย
รู้ว่าผมเปลี่ยนวิธี
โอ้ยอยู่มันเข้าถึงเข้าถึง
นี่ผม นี่ผมเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วนะเติมตังค์แม่งอย่างเดียวเลย
ก็เฮ้ยเติมไม่ผมบ้างเนี่ย
อันนี้เปลี่ยนวิธีเล่นหรือเปลี่ยนวิธี
สายเติมก็ไม่เปลี่ยนวิธี
ทีมมันมีมันมีต่อไหมเนี่ยเอาคิงเข้าไปแตกอีก
ไงเอาคิงไม่ได้กัน
You're losing a stronghold.
ระเบิดโดนระเบิด
ไทเกอร์
ปวด
You're losing a stronghold.
ปวดถึงละ
You're under attack!
ตายดักดักข้างหมดดักข้างหมด
ไหนนะ
เดี๋ยวไปตัดน้ำมันก่อน
เหยียบเสาระเบิดให้หน่อยดิ เออเออเดี๋ยว
มันมีนักหน้ารถถังแถวนี้นะ
อุ๊ยขยัน
นักหน้ารถถัง
วิ่งมาวิ่งกลับวิ่งมาวิ่งกลับ
Start on the upgrade.
เนี่ยเอาไปก่อนเลยใคร <laughs> ใครใครเปิดไปก่อนเลยนี่ไงนักล่ารถถัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ล่ามาลุกล่ามาไปเกอร์ต้องสามไอ้เหี้ย ไล่หมดเป็นที่ นี่
โอ้โหวืด ดอกแรกก็ยิงวืดแล้วอะ
แต่อเล็กเซนมันมาว่ะ
เยเกอร์
เฮ้ย
เยเกอร์มาว่ะลุงลุงลุง
ช้าง
เดี๋ยวผมไปยิงข้างหลังให้เดี๋ยวผมยิงข้างหลัง
ช้างมาตัวเดียวจะสู้สู้เสือสามตัวได้ไหม
เออ
เฮ้ยทำไมเสือเหลือตัวเดียวแล้วล่ะ
เอาก็
ทำไมเสือเหลือตัวเดียวแล้วล่ะ
ไว้อย่างเดียวแล้วไงนี่ไง
You're losing
ใ
ยิงมันคำเดียวคำเดียว
อยู่กันไปสิบคนยิงรถผมคันเดียวมันคืออะไรวะ
Lost a stronghold.
นะ
เอ้ยมันก็ยิงพี่หมีดูดิแอบหลังบ้านก่อนอย่าระเบิดนะเว้ย
Cover your tracks! Smoke's rolling in!
แอบหลังบ้านก่อน
Smoke! Fire mission smoke!
เฮ้ยเอ็มเมาพี่เอ็มเมา
แมวนรกเหรอ
มาเซ็กเกอร์ยิงหมอกมาว่ะแล้วเอาเอ็มเมาแล้วเซ็กเกอร์มาแล้วถึงแล้ว
โอ้ยไม่นะ เฮ้ยมาแจ้งเตือนพี่อะไรวะเนี่ย
อุ้ยข้างบนอะไรวะเนี่ย ข้างบนอะไรวะ
We are losing a
ยาอ่อน
แตก
stronghold.
พี่หมีพี่หมีระวัง
แตกเนี่ย
We are losing a stronghold.
นี่ไงอ่ะแม่งเลยอ่ะ
พี่พี่กำลังได้พี่กำลังพี่สวยสวย
We are losing a stronghold.
นี่ไงระเบิดแม่งเลยอ่ะแอบหลังกำแพงแอบหลังกำแพงอุ้ยโอ้ยโดนระเบิดอีก คนจะซวยซวยทั้งวัน
แล้ว แล้วแล้วขี่ก็แตกหมด
ไม่เป็นไรหรอกน้ำมันพี่เยอะ
แล้วแล้วขี่ก็แตกหมด
Lost a stronghold.
ไม่นะ
โอ้แต่ฐานมันแตกเลยพี่
Under attack!
ยึดทีพี่ยึดทีเอาไทเกอร์ด้วย
The Jagdpanzer Elephant Destroyer is coming.
เอาอ๋อนี่มาแล้ว อ๋อเลฟเฟนมาแทน
The tanks on the opposite side will suffer.
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวซ่อมไทเกอร์ให้จอดอยู่กระสุนไว้
โอเคโอเคได้
Fallschirmjäger enlisted.
บ้านซ่อมกำลังไป
เอ้ยมันมีไอซูอยู่แถวเนี้ย ซูแปดห้า
ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวนะพี่
เออมันมายิงพี่หมีมันยิงรถจิ๊บพี่หมีเนี่ย
มันแตกแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวรถจิ๊บมาแอบเนี่ย
เดี๋ยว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 
We are losing a stronghold.
นี่
เห็นไหม
นี่ไงซู
มาแล้วมาแล้ว
บอกแล้วมันมี
Sir, our supplies are arriving soon.
ยิงดิ
อะไร
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ก็มีรถถังที่ซ่อมได้เลย
มันยิงมัน
ตามทันไหมเนี่ย
กดซะ
โอ้ยตามไม่ทันหรอก
ไม่ทันไม่เป็นไรรักษาระยะไว้
ชนะไหม ชนะไหม
ชนะครับเนี่ย
นะพี่นะ
เออ
มาแล้วเลฟเฟน
แป๊บนึงนะ
จอดไว้ตรงอันนี้เลย
กำลังไปกำลังไปกัน
เฮ้ยทีนี้ผมเป็นไรวะฆ่าคนไม่ได้เลยนะเลิกเล่นแม่งก็ทีทีเลย
อืมมันไว้ไล่เดียว ไว้ไล่คน
ช้างเรามาแล้วช้าง
Enemy points are less than two
ในช้างมา แล้ว
ชื่อคนจีนทำไมเขาตั้งชื่อเขาตั้งชื่อตรงตัวเลยนะพี่ไอ้ช้าง
hundred.
ช้างช้างอุ้ย ช้างตัวอะไรวะเนี่ย ช้างของแข็ง ช้างเจอแมว มามาดิมาดิ
มีแจ็คสันอยู่ข้างหลัง มีปัญหา
ช้างมันจะกลับหัวได้
เขาเริ่มมีปัญหาแล้วตอนเนี้ยมีปัญหา
เออ เออ ไทเกอร์หนึ่งไทเกอร์หนึ่ง
นี่ว่าไม่ใช่
ไทเกอร์มาอยู่ไทเกอร์มาอยู่
ไทเกอร์หนึ่ง
โอ้ยช้างกว่าจะกลับหัวโอ้ยเออ เฮ้ยกล้าช่วยช้าง
แตก ช้างแตกอย่างเงี้ย
ไม่นะ บอมแตกจริงอย่าทิ้งระเบิดเฮ้ยเร็วๆ ผมได้สิวะ
Commander, artillery is ready, sir. Our supplies are arriving soon. You've lost a stronghold.
นี่ไงกดระเบิดได้แล้ว
โดนเผาตายสั่นบริการ
ระวัง ระวังมามี่โกโก้
We are losing a stronghold.
เรากำลังโดนลุกคืบ
We are losing a stronghold.
ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่รถจิ๊บสองคัน
You have lost a stronghold.
นี่เดี๋ยวคิงไทเกอร์ก็มาอีกรอบ มันจะมาเรื่อยๆ
The King Tiger has arrived.
ผมผมมี manpower ไม่พอออก วะ
Points are less than one hundred.
ใช่
ข้างบนลอยอ่ะพี่ข้างบนลอยพี่แป๊ะเอากูไฟมากันแล้วพี่
มีปัญหาไม่มีปัญหา
Start on the upgrade.
การอีแปร์ละ
คนมันลอยแล้ว
We are losing a stronghold.
แปลกถูกถ้ากดได้อะ
You have lost a stronghold. We are losing a stronghold. We are losing a stronghold. Commander, artillery is ready to defend our territory.
สวย นี่กำลังไป
You have lost a stronghold.
อืมอืมอืม
You have lost a stronghold.
เอ้าเสียร่าง เสียร่างได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไร
Now we have an M G forty-two.
ไหลมาพี่
We are losing a stronghold.
เหนียวรถสลิปแป๊บเดียวแหละล่าง เออเนี่ยตัวใหญ่ ไประวังระวังระวัง ไม่เอาอีกแล้ว
เอ้าไม่เอากลางเงี้ยอะไรของมันวะ
ไทเกอร์หลบไป
ไอ้เหี้ยผม Hellcat อีกแล้วไอ้สัสเหี้ย
We are losing a stronghold.
เฮ้ยทำไมเขาล่มไปเยอะจังเนี่ยเอาไปบีเลยพี่
กำลัง แจ็คสันแจ็คสันไอเฮลแคทเฮลแคท
พวกเราไม่ได้พี่ Hellcat
ยิงมันยิงมัน
ต้องแลกกับหมัดรุ่นๆกับมันอะ
เอาเรือเฟนมันลากหนีแล้ว
เอ้ยเอาเอา เอ็ม จีสี่สองยิงเจาะเกาะยิงเจาะเกาะ เอ็ม จี สี่สอง พี่หมีพี่หมีวิ่งหา เอ็ม จี สี่สอง เนี่ยพี่หมีวิ่งหา เอ็ม จี สี่สอง
Points are less than three hundred.
ขี่ไทเกอร์พี่หมีวิ่งหนีแล้ว ไม่ได้แล้ว
Commander, artillery is ready to defend our territory.
มันกดมันกด
We are under attack!
ไปแล้วจ้าฉันไปแล้ว
ลงไปเอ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 
แล้ว
ตาย
ลงไปเอ เออเจอกูแน่
Losing a stronghold.
โง่
ช้างช้าง ช้างยืนโดดเดี่ยวอยู่กลางวง
เยอะจังเลย
All concealed!
โอเปนซิล
We are losing a stronghold.
ไปแล้วที่รักไปแล้วก่อนนะ ไม่ได้เรากำลังจะเสียการเยอะ
โอ้เหี้ยเอ้ยสองตัวช้าเนี่ย พี่ยึดเอยึดบีหน่อย
ได้เลยอาจจะเดี๋ยวพอไปยึดให้
โอ้ยใคร เอาเป็นโล่เรียกมาหมดเลย
We are losing a stronghold.
เอาเป็นโล่ลูกซองเลย ซอง
อืม สวยอะทุกคน
อุ้ยช้างยิงแรงจังวะ ไอ้จ้า
เฮ้ยเฮ้ย มันข้ามทำไมวะ
กลางมีทหาร
โอ้ยโอ้ยคิวที่กินหลัง
อ่ะ มีคนหลุดมีคนหลุด
บอกให้กุญแจล็อกไว้โอ้โห
เอฟ จี เอฟ จี เอฟ จี เอฟ จีตาย
ยึดบีให้หน่อยยึดบีไม่ได้
เอากุญแจล็อก
เอฟจีตาย
เอากุญแจล็อกไว้มันได้ไม่หลุด เอาพี่ป้าน บอกแล้วให้เอากุญแจล็อกไว้มันจะ
อ๋อลูกเสือลูกเสือ ทำอะไรก็ได้
อะไรเนี่ยเราจะแพ้งั้นเหรอ
ดีอ่ะ
Launching overfly! Our points are less than two hundred.
อ้าปวดหลังโอ้ยอะไรวะเนี่ย ซิมเบก โอ้ยโอ้ยปวด
เฮ้ย คาทูชา
อายุชาลง
โอ้ย เจอ เจอพี่หนึ่งแล้วเวียนหัวเลยว่ะ <laughs> เจอพี่หนึ่งเมื่อกี้ปวดปวดหัวหัวจะปวด
อ้าว เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะแบก
ไงพี่ปอมก็แบกอยู่ไงพี่ปอมอ่ะ พันปอมก็แบกอยู่เมื่อกี้
เออปวดปวดเหลือเกิน
ยึดเอได้ไหมยึดเอได้ไหม
เห็นไม่ได้ โดนอะไรยิงมาไม่รู้อะ
พี่หมีแต้มเป็นไงบ้างแต้ม
อืม ห้าสิบสองร้อยยี่สิบหกต่อห้าสิบสองแต้ม ฝั่งเราหนึ่งร้อยยี่แต่ว่า
โอ้
จุดไหลจุดมากเลย เราเสียเปรียบ
โอ้ยได้เปรียบได้เปรียบ เราได้เปรียบ
อุ้ยเอามันไม่แตกอ่ะ กลางกลางเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย มันจะเป็นในระยะสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ย
ยอมอะไร
ยัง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  ยังยอมได้ไง
โอ้ย ยอมเฉยเลย
ยอมอะไรล่ะ ถ้าผมเข้าไปแทนพี่ป้านได้เข้าไปแล้วเนี่ย
ไทเกอร์ใครขยับหน่อยพี่อ่ะ ไทเกอร์ใครไทเกอร์ใครอ่ะ
แพนเทอร์แพนเทอร์
ไทเกอร์เนี่ยไทเกอร์เนี่ย
อ๋อไทเกอร์พี่ปั้นพี่ปั้นให้โย กำลังโหลดเข้าใหม่
The tanks on the opposite side will suffer.
เนี่ยเอไม่มี
โอ้ยกล้ามเนื้อกระตุก โอ้ยปวด
โอ้
ระเบิดไทเกอร์ไปสองคันอ่ะ
บี บีมันยิงตุ่มมาไม่พักเลยอะ
มันปิงเท่าไหร่ปิงสองร้อยป่ะ
Now our tanks are even stronger!
นะพี่หมีปิงสองร้อยไหม
Sir,
โอ้บีเป็นยิงตุ่มมาไม่พักเลยอะ
อืมสองร้อยเก้า
สโมกก่อนพี่ค่อยวิ่ง
ไม่มีไม่มีสโมก
ข้าวของพี่อยู่ไหน
ผมไม่ไหวอะต่อให้สโมกก็เข้าไม่ไหวอะ
เนี่ยระเบิดแม่งเลยเห็นไหม ช้างต้องเจอไอ้นี่ซู ซูต้องเจอช้าง
Our points are less than
ดูอ่ะพี่หมีอยู่ห้องไหนนะ
โอ้เราไม่มีแปลลูก
มีทะโลกยอน
Our gun has been wiped out. We have lost
เฮ้ยเราแพ้จริงนะเนี่ย เจ๊เข้
ก็ประมาทอ่ะ รถถังอยู่ไหนวะมันล่องหนน่ะ นี่ล่องหนนี่แม่งเหนื่อย เออ
โดนล้วงโดนล้วงแล้วเนี่ย
มาหรือพี่หมีจะล้วง อันไหนๆก็แพ้แล้วครับ เออ อะไรวะ ไม่ไหวแล้วแพ้แล้ว เหลือแล้วนะ แต่น้ำมันเยอะอยู่นะ
ออกจริง
We are losing this.
ไม่ทันถ้าเกิดเราไม่ไปยึดจุดตอนนี้ยังไงก็ไม่ทันแล้ว
เออ โอ้ยอาซาบอปืนเล่นแม่งเลย
เข้าเกมใหม่เลย
เป็นละแล้ว
โอ้พี่หมีสายเติมเกมแพ้ได้ไง
เราแพ้ได้ไงมาดู ดูไงเนี่ย ระเบิดก็กดได้เรื่อยๆอ่ะกดอีก ที่ในที่สัตว์
โอ้พี่พี่หมีนี่สาย
อ๋อไปไปเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่หมี พี่หมีนี่สายเติมเกมระดับโลกเลย
Lost a stronghold. The one hundred five millimeter howitzer can now fire.
หาพี่หมีรวยเยอะ
All concealed! Defeat!
ปวดไหล่โอ้
โอ้
กล้ามเนื้อมันกล้ามเนื้อมันยึดไหล่
ไอ้ตุ้ม
ปวดไปหมด
โอ้
ไหวไหม
ไม่เชื่อไม่น่าเชื่อ